วาซาบิ กิมจู
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมกับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามในคอกในฟาร์มคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัว งัวแม่ลูกครับโคมแม่ลูก สวัสดีครับน้องละ
ดีค่ะ
เกือบลง <laughs> ทอลายกันลงเลยเนาะ เอาเด้อครับเด้อมื้อนี้
ฟ้าใหม่ ฟ้าใหม่
สิพามาเบิ่งน้องฟ้าใหม่กับแม่หยังเอาครับ น้องฟ้าใหม่บ่นี่น้องละ
อืม
น้องฟ้าใหม่กับแม่ฟ้าเก่าบ่ <laughs> น้องฟ้าใหม่เด้อครับเด้อน้องฟ้าใหม่กับแม่ ตัวนี้เป็นทายาท Cy096 เด้อพี่น้อง ทายาท Cy096 ประเภท หนาลึกเหลี่ยมโตดีถ่ายใหญ่ หางงามเนาะครับเนาะ คุ้นเชื่องบ่ครับน้องละ
ใช่
จัดระเบียบสังคมได้เลยเนาะ
นี่อันนี้ จัดท่าได้ บ่ทันได้ฝึกเดะนี่กำลังเอาเทื่อแรก
กำลังเกาเธอแรกเลยก็ได้ขนาดนี้แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใด
ต้องฝึกง่ายอยู่
อยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ไป ประดับคอกไปประดับฟาร์มหรือเอาไปขยายไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อยอดเนาะครับเนาะ โคมนี่อาจสิตอบโจทย์ได้เลยครับเด้อนี่เบ้ย
มักไม่เกาได้นี่ มักไม่เกาได้นี่
คักเนาะ หลับตาแมบแมบล้วน น้องฟ้าใหม่ อ่ะเบิ่งไล่ลักษณะของน้องฟ้าใหม่นี่ครับเด้อ นอกตรงขาหน้าพี่น้อง ขวัญจับงามครับคืบเดียว หลังแตก หลังแตกท้ายเปิดเนาะครับเนาะท้ายใหญ่ เบิ่งนมบัดนี้ นมดีซีเต้าวอ ซีเต้าเลยครับเด้อ นมดีซีเต้า
สีเต้าเต้าบ่งามเลย
เต้างามเนาะ ตะคู่ขาพี่น้องมานี่เบิ่งตะคู่ขา ตะคู่ขาสวยด้วยครับเด้อยืน ขากับลำโตไปน้ำกันครับสามารถรับน้ำหนักได้ขาใหญ่เนาะครับเนาะ ลำโตเลิกลำเตอหนาก็ต้องขาใหญ่ๆเนาะครับขาใหญ่ๆท้ายใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งเอาความชัดเจนนะครับเด้อ น้องฟ้าใหม่เป็นทายาท Cy096 ครับ วัย 7-8 เดือนเนาะครับเนาะ บัดนี้เบิ่งแม่เพิ่นครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อแม่เป็นประเภทงัวลูกกระทบเด้อครับเด้อท้อง KF31 ได้5 เดือนไปน้องหลาจูงตัวนี้ไปจัดทั้งพื้นนะ
มาพี่
ป้าไหมเปลี่ยนทิศทาง ไปลูกไป ไปนะแม่
เอ้ยอย่าออกไปเลย
เพิ่งสิปิดคอกไว้ให้ นี่ครับแม่บัดนี้ แม่เป็นประเภทใหญ่หนาลึกสูงครับ150บวก สถานะตอนนี้ท้อง KF31 ท้อง KF31 ได้5 เดือนเนาะครับเนาะผสมอยู่ฟาร์มนี่เด้อครับเด้อ ผสมที่นี่จำหน่ายที่นี่ นี่มานี่ลูกมานี่พ่อสิใส่เข้าให้ไหม มันออกนอกหูนี่ นี่เอาหูเหน็บในแล้วลูกไว้เข้ามา เดี๋ยวพี่น้องความหนาความลึก นมดีสีเต้าลูกตัวที่สองในท้องนะครับเด้อ
ตัวนี้ฝึกงาน
นี่ครับ นมดีสีเต้า ลูกตัวที่สองในท้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆใจลูกงามๆแบบซี่นี่ครับ แม่นี่ตอบโจทย์ได้เนาะครับเนาะ ท้อง KF31 ลูกตัวที่สองในท้องรับประกันท้องรับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
หนูคือ
<coughs> เป็นงัวที่คุ้นเชื่องกินง่ายเลี้ยงง่ายเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญใจลูกสวยงามครับ ใจลูกงามนี่ครับ
ดีๆมา
จัดขาหนาละ ขาหลัง
ตัวใด
นะขาหนามันยืนทางกัน เอาเด้อครับเด้อเฮาสิเปิดเท่าใดบัดนี้ เปิดคะแนนกันอยู่ที่ 220 คะแนนหรือว่า 220,000นะครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนอกสนใจก็โทรหาเฮาครับ 0622680039 หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ซื้อ2ได้3ครับ หัวโคมนี่ นี่แม่เพิ่น <coughs> อู้ลูกคักแฮง นี่นะครับลูกเพิ่น มันบ่มีแดดเนาะ ปกติแดงเลยครับเด้อ แต่มื้อนี้มันสิบ่มีแดดฝนสิตก <laughs> แดงคือเก่าเหรอครับ ลำโตเลิกลำโตหนาเนาะครับเนาะ คุ้นเชื่องนิสัย เป็นนิสัยงัวเงินอีกหนึ่งตัวครับ
กกหางใหญ่
กกหางใหญ่
หามันเมื่อหีงามมันเป็นแบบ
มีสามสั้น
อืม
นี่ต้องแขวนไว้ งัวเงินต้องแขวนต้องฝึกนิสัยเนาะครับเนาะ ฝึกง่ายบ่ครับ
ง่าย
กำลังฝึกเทื่อแรกเลยนะพี่น้องนี่สำหรับเพราะว่าเฮางัวโคมนี่ ที่จริงเฮาขายไปนานแล้วล่ะครับก็ซื้อกลับมาใหม่ มันบ่มีตัวซื้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ งัวก็หายากงัวดีๆหายากครับงัวงามๆ ก็ได้นำเก็บงัวเก่ามาไว้ให้พี่ให้น้องไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เพื่อความมั่นใจในการจ่ายถ่ายทอดพันธุกรรมเนาะครับเนาะ ก็ได้นำซื้องัวเก่ากับของเขามาไว้คือเก่าครับ นี่แม่เพิ่นยังโสดยังสาวเด้อครับเด้อลูกโตที่2ในท้องครับ KF31 ส่วนลูกนี่เป็นลูก Cy096 ครับ ใหญ่หนาลึก สำหรับพี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ โทรหาครับ 062-268-0039 ทางฟาร์มเฮาก็ยังมีให้เบิ่งอีกหลายชีวิตเนาะครับเนาะ หลายตัวในคอกในฟาร์ม20 กว่าชีวิตควายก็มีนะครับเด้อควายไทยควายงาม ก็ให้พี่น้องเขามาแวะมาชมกันครับ นี่ครับนอนอึงลึงอังลางอยู่นี่ ส่วนมากเพิ่นก็จองกันไปเนี่ยแล้วล่ะ มื้อนี้จองกันไปจักโตนั่งละ6โตวะ6โตหรือ7 7 โต
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
ตัวพุ่นอีกตัวหนึ่ง
หกตัว
6 ตัว มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาปิดหน้าคอกหน้าฟาร์มไป 6 ตัวเนาะครับเนาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่
ก็รอส่งเรื่อยๆครับส่งมื้อละ2ตัว3ตัวไปเพราะว่าคอยส่งใบอนุญาตมันเฮ็ดได้บ่ได้หลาย7 ตัว
ห้า เจ็ด เจ็ด เจ็ดกับตะวัน
7ตัวมื้อนี้เพิ่นได้มาสั่งปิดไปเนาะครับเนาะก็ขอบคุณ พี่น้องที่สั่งปิดทางไกลเนาะครับกับทางนครพนมมื้อนี้ก็สั่งปิด3ตัวก็ขอบคุณ คุณพี่ทางนครพนมเนาะครับเนาะ ขอบคุณ FC ทางสุรินทร์ครับที่มาปิดเองถึงคอก1ตัวครับมื้อนี้ ก็ขอบคุณหลายๆครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทาง สีคิ้วครับด่านขุนทดอีก1ตัว ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ เพราะว่า มันก็สิเป็นการกระตุ้นซอยการซื้อขายนำครับ การซื้อขายเดี๋ยวนี้บ่ได้เฉพาะกับนายฮ้อยเนาะครับเนาะเฮามีการซื้อขายที่ผ่านสื่อออนไลน์กับเท่ากับว่ามันก็เป็นการกระตุ้นการราคางัวเฮานำ โอเคนะครับพี่น้องเนาะก็ฝากช่องน้ำเลยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหางัวงามๆมาเปิดให้พี่ให้น้อง
หัวนมมันงาม
ได้ไปจับไปจองไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มนะครับเนาะ หัวนมมันงามคือนมหัวนมแม่มันหัวนมแม่
เขาเอิ้นนมสาวมหาลัยตัวนี้
นมแม่มันก็งามเลยน้องละ ใส่นมสาวมหาลัย เบิ่งเนี่ย นี่ โอ้ นมสาวมหาลัยแล้วบัด น้ำไต้ก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ แลนจากต่างข้อมาหาราวนมนะครับเด้อทั้งว่าที่ดีมันต้องแลนแล้วสิครับ ตะคู่ขางามๆครับขาใหญ่ๆเตรียมตัวรับน้ำหนักเวลางัวมันใหญ่ขึ้นมันสิได้รับน้ำหนักได้คอสิบ่ได้แอนคอสิบ่สิงเนาะครับเนาะ แม่กะลูกสองในท้องแม่ก็เป็นประเภท
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่
อัน ปั้นดาวอีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ลูกงามเพิ่นก็ปั้นลูกปั้นหยังงามครับก็เหมาะที่จะไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ให้กัน
ต้องใช้ติดใหม่แล้วลูก
เอาเด้อครับเด้อมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe นะ